เก้ากับเลขหกน่ะมันตัวเดียวกันนี่ซื้อ66กับ99เด้อว่าซั่น
เพิ่นว่า
มันบอกแม่น
ตะตองวดเพิ่นบ่
แม่น
โอ
ไป้ไทยเอามันไปล่อมัน คันบ่ถือกนั่นออกล้านเปอร์เซ็นต์มันว่าแต่ว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกันเด้อ
บู เพิ่นบอกยายนะ
มันบอก ถามมันเหมือนกันตอนว่าออกแค่100%มันว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์มันบอกว่ายาย
เฮ้ยคือได้ยินว่าเงินในกระปุกก็ไปทุบเอาโลดคันบ่ถูก
แม่นมันว่าไปเอาเลยเงินในกระปุก
ป๊า ด อาจารย์แหมคือแม่นอนแต่ว่าแตะกี้เพิ่นก็ให้โชคเพิ่นเขียนให้ว่าแต่
แม่นแม่น
เพิ่นน้อยๆ
อะไรงวดอยู่ดิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ 2 เมษายน 2566 นะคะ แอดเนาะค่ะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปตามตัวเลขน้องบิวเนาะค่ะ กับเมื่อวานนี้นะคะ แอดก็ได้ไปถามน้องบิวเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่ที่นอนย่ายเพิ่นนะคะ เห็น66กับ69เนาะค่ะ ไอ้ก็มีผู้สูกมานำเพิ่นกลับหัวนะคะเพิ่นกลับหัว66เป็น99นำเนาะจ้ะ เดี๋ยวงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ แอดจะพาท่านผู้ชมไปตามแล้วก็ไปถามข่าวแม่เพิ่นนำว่าแม่เพิ่นได้ซื้อได้กลับหัวบ่เนาะค่ะเพราะว่าบ้านน้องบิวก็อยู่ใกล้ๆบ้านแอดนะคะอยู่ติดกับบ้านแอดไปค่ะท่านผู้ชมแอดพาไปหาน้องบิวนะคะ
ก็ละว่าเลข เก้ากับเลขหกน่ะมันตัวเดียวกันนี่ซื้อ66กับ99เด้อว่าซั่น
เพิ่นว่า
มันบอกแม่น
ตะตองวดเพิ่นบ่
แม่น
โอ
ไป้ไทยเอามันไปล่อมัน
เพิ่นเห็นตองวดไปเพิ่นนี่เนาะแต่ว่าเมลี่เมื่อวานนี่ว่าพอดีได้ยินเราเอิ้นว่าอั่นมาเอาน้ำนมเปรี้ยวว่ะก็เล่น
ไปล่อมัน แม่นจ้ะ น้ำเปรี้ยว
อาเมลี่พอดีนั่งเล่นอยู่โอ้ก็เลยเมลี่ถือเลขว่าถือสองใบสมมึงดูผู้เพิ่นเอาเป็นเนาะ
ง่ายง่ายเขาเป็นบ้า
เลขก็เลขแค่66 69แล้วก็99กับซ้ำนั่นนึงเนาะยายหน่อยอัน ของได้ยินว่า169นี่ล่ะผู้สิบ่ถือผู้สิบ่มีโชคเนาะ
จังผู้ใดว่า169เปีย
ก็พอดีได้ยินแล้วเว้ากับไปอ้นไปหาน้องบิว
มันว่า66กับ9 66กับ69 69
อันนี้ก็ซัวสิรอน้องก็5 โมงกว่าแล้วเนาะก็ย่านบ่ทันพร้อมเนาะ วันนี้อันนี้ก็มารอน้องจนว่าเอาชุดกีฬาว่ารอน้องน้องจังค่อยเว้าสู่เว้านำว่าซั่นเมื่อวานนี่
บ่
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอก66กับอัน69เพิ่นว่า แต่ตอนเว้ากับอันยายน่ะเขาว่าอันแดงจึ้งครึ่งแม่นบ่
66กับ 69
แต่อ้นถามเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้ว่าแดงทั้งมันเขินคือว่าแล้วเนาะเมื่อวานนี่เพิ่นว่าสีเขียว
ว่าเขียว ว่านว่าเขียว
คันบ่ถือกนั่นออกล้านเปอร์เซ็นต์มันว่าแต่ว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกันเด้อ
บู เพิ่นบอกยายนะ
มันบอก ถามมันบอกท่านตอนว่าออกแค่100%มันว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์มันบอกกับยาย
เฮ้ยคือได้ยินว่าเงินในกระปุกก็ไปทุบเอาโลดคันบ่ถือ
แม่นมันว่าไปเอาเลยเงินในกระปุก
ป๊า ด อาจารย์แหมคือแม่นอนแต่ว่าแต่กี้เพิ่นก็ให้โชคเพิ่นเขียนให้ว่าแต่
เล่าว่าแยก
แม่นแม่น
เพิ่นน้อยๆ
อะไรงวดอยู่ดิ
อ
ว่าเมื่อ
อันเขา
ืม
คืนนี่
กินมันน้องบีเฮ็ด
ว่าบักลาไปบอกเลขยายหน่อยเลยอย่าเพิ่งมาเว้าลำไรอะไรว่าซั่น
กินเฮ็ดซุ่มนี่ กินมาเมิดแล้วแม่
มันบ่ทันได้เห็นว่าซั่นมันว่า
อืม เพิ่นว่าติบัดนี้ก็เฮาต้องไปถามน้องเนาะคันเพิ่น บ่อยากเว้าเพิ่นก็บ่เว้าดิแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เว้ากับยายมาตื่นขึ้นมา
บ่บ่
เอาเดี๋ยวรอเอาให้ยายกินข้าว เห็นเลขอยู่ที่นอนยาย
ลาออก รถอะไรก็ลูก66กับ69
มันบอกว่า ดกหัวมันว่า แต่ป่านนั้นนี่มันบอก
ออกล้านเปอร์เซ็นต์เลยบอก
ว่าคันมันบ่ออกนี่ให้ยายไปเอาเงินในกระปุกบักหลาเลยติ
แม่นบ่เอาก็ว่าซั่น ก็ว่าว่ายายบอกเงินในกระปุกบ่แม่นบอก เอายายบ่เอาดอกมันถืออยู่ แม่นบ่
เมื่อวานนี่ยายลี่ซื้อนมเปรี้ยวมาให้บ่
แม่นบ่
คุณยายลี่ถือกน้ำเห็นบ่ได้กินนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวกับเงินลอย
งวดนี้เห็นไป
บักหลาเห็นไปงวดนี้
มันเห็นบักลาที่เห็นบ่งวดนี่ เห็นอยู่ดิเนาะ บ่รู้
แม่นมันบ่รู้เพราะว่าเราต้องตะกี้แต่น้อยๆเพิ่นเขียนให้นี่เพิ่นเขียนออกก็ถูกตลอดแม่นบ่
ถือกถือกถือกตลอดเนาะ
ยาย
ถามโตวุ่น
บู๊สามตัวก็เคยถูกเนาะ
ถือกแล้วเนาะ
จังว่ายายแล้วว่าคือบ่ทายแหน่อยู่ใกล้ๆติเมื่อวานนี่เพิ่นเลยแล่นมาเพิ่นเลยบอก
หรือก้อนไก่บักม่วงนะ
<laughs> อยู่ใกล้ๆนึงตินะน้องบิวเนาะ
แคนเลขออกมาเมื่อวานแคนอักอักอัก
วัน หมู่ยายบ่พากันนั่นกลับหัวจักคนติ
บ่
เดี๋ยวฟัง ทำงานนี่เห็นเนี่ยเออนายอ้นมาเนาะ
เอิ้น
มาบอกไอ้อ้นเนาะ
บักหลาคันสมมุติว่า บักหลาบอกไอ้อ้นถูกงวดวันที่16เมษายนนี่บักหลาอยากได้อีหยัง
อยากได้หยังบอกดู
บอกไอ้อ้นได้แล้วนี่เว้าสู่ไอ้อ้นฟัง
อยากเอาหยังบอกไอ้อ้นดู เอาหยัง
เอาหยังเอาสุดกีฬาบ่เขาจะเอาบอล
เอาสุกีฬาเหรอลูกบอลโอ้เอาบอล
เอาลูกบอลเอาลูกบอลบักหลาอยากเป็นนักฟุตบอลบ่ลูก อยากเตะบอลบ่
ครับบอก
คือไอ้บาสบ่ลูก บักหลาอยากได้ฟุตบอลอู้ได้หลายพุ่นน่ะไปเตะอยู่ไร่นาเฮาพุ่นเนาะ คันบอกไอ้อ้นถูกงวดวันที่16นี่
เอาลูกบอลเลยเนาะ
แต่ว่าบักหลาบ่ทันเห็นแม่นบ่ลูก
เห็นไปงวดนี่
เห็นไป
มันไม่เห็นนะ
มันเห็นมันจะบอกเอง
คันมันเห็นมันสิเอิ้นยายไปเบิ่งโลดแม่นบ่
มันบอกเอง
บ่บอกแม่บอกยาย
เพิ่นสิเว้ากับยายเพิ่นสิบอกยาย เพิ่นแฮ่
มันเห็นมันจะบอกเอง
งน่าอาย
ออกล้านเปอร์เซ็นต์บุญมา ยายคือตัวสั่งแมนโอ้นั่นล่ะ
เดี๋ยว
ว่าเนาะเอาก็คือบอกแล้วว่าเลขมันสิออก66นั่นเป็นหยังคือบ่พากันซื้อเอาออก 66ไหนกูซื้อแล้วมันบ่ออก
เพิ่นว่า เพิ่นว่าติ
ซื้อบ่เป็นมันว่า มันว่าสิเลยแดะ
โอ้มันว่าให้ยาย
มันว่าไปนี่ว่าเห็นว่านี่เฮ้ยซื้อบ่เป็นอย่ามาพูด
เพิ่น
เอาลูก
ทั้งอายทั้งเขิน
อาย
เพิ่นเว้าเก่าเก่าบ่เป็นติ
เว้าโพด
เว้าเก้าเก้าว่าเป็นบ่
บักลาเขียนบักลาเขียนเขียนตะกี้บักลาเคยเขียนแต่ว่าตอนนี้บักลาคือสิเขียนอยู่ปอใดแล้วนี่
บ่ได้บอกไว้เกตได้แล้วบอกดีๆลูกดีๆลูกบ่ได้ก็ลูก
ลูก เว้าสู่ฟังดิ
เว้าดีๆปหนึ่ง
ปหนึ่งโอ้บักลาอยู่ปหนึ่งแล้ว
บ่แม่นว่าซื้อบ่เป็นธรรมดาเด้แม่นแล้วซัวๆมันว่า
อืม
อยู่กันปสองแล้ว
จะขึ้นปสอง
บาทนี้ บาทนี้ฟัง ขัดบอกถึกงวดจะมาเนี่ย เอาลูกบอลเลยนะ เอาจักลูกให้คนสิซื้อให้บอก
เอาจักลูก
เอาจักลูก เอาเก้าลูก
เก้าลูก โอ้เก้าลูกสิบ่เก้าลูกลูกบอลศูนย์ดิพุ่นน่ะซุ่มยายพากันตีเลข
แม่มึงเอาไปหาพอง
<laughs> มองเขาบ่ค่อยมักดินี่นะยายนะ
แม่น
<laughs> บ่ค่อยมักเลขดิลูกบอลเก้าลูก ลูกบอลมันกลมกับ90นั่นแหล้วนั่นล่ะ
มาละเอาเก้าลูกไว้บ่
อย่าว่าเด้อเว้าเล่นๆมาอีหลีสิว่าจั่งใดล่ะ 90
ยายซื้อเอ็นบ่แตงวดนั่นน่ะแม่มัน บอก57ออก57เนาะ ว่ามึงเอามาแต่ไส
ย่ายหน่อยส่วงหนึ่งย่ายหน่อยเพิ่นบ่มา
แต่ว่าภูมินี่ภูมิแถวเฮียนเฮานี่เว้าเนาะตะกี้ก็แม่นตะกล้วยนางบีนางแต่แน่เนาะแล้วก็น้องบิว ฝันพากันฝันได้พากันเฮือว่าคิดมากก็ถูกแม่นบ่ใหญ่ตะกี้
บาทบาท
บา
บาทก็บอกบาทบอกถึก
บาก็แม่น แต่ว่าตอนบอลลี่เนาะ
แม่น
ตอนนั้นห้าน้อยที่ตอนเพิ่นนั่นตอนนั่นน่ะเพิ่นก็ให้โชคถูกตลอด
ให้
ทำไมทำบอก
โอ้บ่แม่นบ่แม่นอัน
มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปมาพี่โอ้ย
บ่แม่นอันบ่แม่นอ้ายอันไอ้บอลลี่มาเขียนใส่ที่นอนยายให้บ่น้อเลขแดงจึงครึ่ง
แม่นบ่ ไอ้บรีมาบอกว่างวดนั้นงวดมึงนึงนั่น
บ่แม่นไอ้บอลลี่มาเขียนไว้บ่
มันบ่มีนี่จักเม็ดในที่นอนหมอฮอนบ่มีโตเลข
ยายเบิ่งจังได๋ก็บ่มี
เนี่ย
ตลาดว่าแดงจึงครึ่ง
แดงจึ้งครึ่งบ่เห็นบ่นี่ยายเบิ่งดูนี่บ่เห็นบ่ตัวเลขว่าซั่นจักอยู่ไส
ไปเบิ่งไหมไปเบิ่งใหม่ดูลูก
มีแต่ลายดอกไม้
บักหลานลองย่างเข้าไปเบิ่งดูลูกเพื่อมันเห็นไป
ไปเบิ่งว่ามีบ่
ไปเบิ่งแล้วมาบอกแม่นะไป
ไป
ลองย่างไปเบิ่ง
เบิ่งไอ้อ้นดูไปไอ้อ้นพาไปไป
ไปไอ้อ้น
อ้นพาไปรถไปเบิ่งดูตัวไหนมันเป็นเก้าเก้านึงอัน
บ่แม่นไอ้บอลลี่บ่แม่นไอ้บอลลี่มาเขียนไว้ให้บ่น้อ
มาใส่ไอ้อ้น
เด็กมันได้มามันบ่บอกดอกเด็กมัน
กันเห็นเลขแล่นไปบอกไอ้อ้นแล้วนะ
แล่นไปเฮียนเด้อลูกเด้อ
จ้าแล่นหายอ้นนะ
อู้ได้ลูกบอลเก้าลูกพุ่นนี่
เก้าลูกคนนี้แม่งเจ้าหลายลูกเก้าลูก
โอ้ยนี่ล่ะเตะอยู่ให้หน้าเฮานี่เนาะหล่ะเนาะ
เอาไปแม่นอิ่มแล้ว
แต่มามันบอกเอง
เอาเพิ่นคือเฮ็ดมือจั่งซั้น
อ่ะเรียกจังซี่
กินข้าวบ่พากันกินเบิดเนาะ
เฮ็ดซื่อๆใส่
หนึ่งหนึ่งบ่
เอานั่งๆมาบัดเนี่ย อีหยังก็เฮ็ดยก่แต่มือหนึ่งๆแม่นบ่
บ่แม นค่ะว่าบ่แม่น ตอนนี้
เบิ่งมาเนาะเออเบิ่งไป
เพิ่นบ่ทันเห็นเดี๋ยวจังใดก็สิมาตามเรื่อยๆเฮียนอยู่ใกล้กันอยู่ดอกบัดนี้คันเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิบอกยายโลดดอกเนาะ
แม่น แม่น
ฮ้องไปโลดเด้อยาย
ว่า
กินข้าวบ่เคยเบิดจักเทื่อเนาะ
แหงบอกฮอดยายหน่อยยายหน่อยก็เอ้ยจะผู้ใดว่า
แต่ว่าก็ได้ยินนำยายน้อยล่ะเลยฟ้าวมาหาเพิ่นมื้อเช้ามื้อวานตอนเช้า
นี่ว่าสำคัญเด้อเลขอยู่นี่
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็อีหลี
ไปพาอ้ายไปเบิ่งด้วยอยู่ไสเลขเก้าเก้านะอ้นหกหกนะ
เดี๋ยวอยู่หม้องใดก่อน
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ มาเล่นนะคะบ้านน้องบิวเนาะค่ะมาถามข่าวถามข้าวยายน้องบิวนะคะว่า หมู่บ้านนี้โศกหมานได้ถูกเลขน้ำหลานบ่เนาะค่ะ แล้วก็มาถามพร้อมว่า น้องนะคะน้องบิวเห็นตองวดไปเห็นตัวเลขได้ตัวเลขตองวดไปน้องก็บ่ท่านเห็นบ่ท่านได้เนาะจ้ะเดี๋ยวแอดก็จะมาตามต่อให้เรื่อยๆนะคะสำหรับตัวเลขของน้องบิวเนาะค่ะวางงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ที่จะถึงนี้น้องบิวเพิ่นจะ ได้ตัวเลขนะคะ มีตัวเลขมาฝาก FC บอเนาะค่ะพิมพ์รอไว้เลยนะคะ พิมพ์รอถาไว้เลยเนาะค่ะสำหรับตัวเลขของน้องบิวงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ